ผลักปนยวก ถ้าอยากขึ้นคำสองคำพอฟังได้ เบลอไป เบลอไป นู่น นู่น น้องแสงสูรแกเป็นผู้หญิง แกเป็นวัยรุ่น มึงรู้ไหมแกบัดสี อย่า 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 มึงกันเจยพวกแก คนตกรุ่น มึงรู้จักกัน ตกรุ่นเพื่อ เด็กนายโยคำว่าบัดสี บัดยี บัดร้อย มันไม่ใช่ มันใช้บัตรตรง ใช้บัตรตรงเพื่อต้องการไรแหลงตรงๆ ขนาดเวลามันแหลงตรงๆ เด็กนายโย มันผิดกับเราแรกเราวัยรุ่น เหตุผมเขียนจดหมายกรอบปรกเบน มึงเขียนจดหมายไอ้โบหญิง อีเจ้าหนูพาไปอ่านในนา แกเก็บข้าวจาง โอ้ กันตั้งตรง <laughs> ก็ใจเขียนตก เขียนจดหมายโบหญิง สวัสดีสุดที่รัก สวัสดีสุดที่รัก มึงเขียนสวัสดี จมไม้จมนี้ จดหมายฉบับนี้ พี่เขียนมาเป็นฉบับแรก พี่เขียนมาเป็นฉบับแรก หวนว่าน้องไม่รังเกียจ หวังว่าน้องไม่รังเกียจ พี่รักน้องโมโม ไอ้ไร พี่รักน้องมากมาก เห็นมึงเขียนพี่รักน้องโมโม พี่จะขอรูถ่ายน้องสักสองรู รูปถ่ายสองรูป พร้อมทั้งรูหนังและรูยืน รูปหนังรูปยืน รูหนังเยิ้ม ยิ้ม เหยียดพอมันจะเยิ้มกูตบใจเลย มึงเขียนพรือก็ว่านั้นเลย <coughs> ไปอำเภอไม่รู้ไปทำไร เมียนว่าเต้นเจอ พูนแก้วเขียนไม่ตก เบื่อวาด เมียนวาด วาดเลยที่เจอเต้นวาดพรือ พูนแก้วก็ทำกองดินขึ้นก้อนปูน ถือว่าตรงนี้ปูนแล้ว ถึงวาดรูปแก้วไว้กลางกองดินหน่วยหนึ่ง ไอ้โบนูอ่านว่าพูนแก้ว แต่ว่าเมียนอ่านเป็นปลวกจอก <laughs> พี่ปลวกจอก อันมาเยิ้มหน่อยสิจ๊ะ กูตบใจจริงไอ้บ้านี่บอกจริง กูแก่เกียรติก็โปแล้ว แล้วอีไตนี่พี่ปลวกจอก <laughs> ไปก้าวไปหลังไอ้ตึง คุยเลย คุยกับน้องแสงสูร <laughs> เฮ้ย นายดูแล พี่ปลวกจอก ไอ้เปียกมึง อีตายโหงกับกูเพื่อ เดี๋ยวแลกูบัญชีคนบ้าน โอ้โห มึงเขียนพนันจริง โอ้ กลุ้มใจที่สุดจะพี่เปียกพี่ปูนแก้ว ที่น้องมาอยู่ในกลางป่ากับแม่ชีน่ะ แม่ชีบอกว่าหนูน่ะเป็นลูกของแม่ ทีนี้หนูถามว่าแม่จ๋าทำไมที่แม่ต้องพาหนูมาอยู่ในกลางป่านี้ แม่ไม่ได้ปรีปากพูด ทีนี้หนูถามถึงพ่อ ว่าพ่อหนูน่ะเป็นใคร ชีวประวัติของแม่เป็นมายังไง แม่ไม่เคยปรีปากพูดจากพี่ปูนแก้ว บางครั้ง ที่หนูถามน่ะ หนูเห็นแม่ร้องไห้จ้ะ ผมว่า แม่จี้แกก็ต้องมีเหตุผลของแกเมื่อเลยครับ ที่แกเล่นไรไม่ได้กลายเป็นร้องไห้แกก็ต้องมีเหตุผลบางสิ่งบางประการ การนี้ตั้งที่ดีผมว่าน้องแกล้งครุ่นนั้นอย่าไปตามอย่าไปรบราวแกให้มาก แกเล่นไรไม่ได้กลายเป็นร้องไห้ การนี้เราเป็นโลกนี่น้องทำให้พ่อแม่น้ำตาตกกันบาปนักหน้า อันนั้น ก็ว่าแล้วยศน้ำตากองพ่อแม่คือยศบาปกองโลก ปูนแก้วเล่นเก้าตาเว้อวันนี้เว้ออ้าวกูบวชแล้วล่ะพี่ อ๋อนี่บวชแล้วโอ้กูบวชจังไรจ้า กูบวชแล้วกูเรียนกูจบประโยคเก้ากูเป็นจึงกันหมาโอ้ หมาปูนแก้ว นี่ขนาดซึกจากปลาแล้วก็ยังเรียกหมาอยู่เลย แต่ว่ากูไม่อ้อเด่น ไปนั่นแต่ก็เรียกมึงหมาปูนแก้วมึงได้ยินแต่ว่ามึงไม่เกรงฟัง โมที่เรียกก็มักจะรูปคำว่าหมามันจะจีนหมานี่ก็มักจะรูปเป็นหมาจะมาว่า อ๋อ หมาปูนแก้ว แต่คำนี้กูก็ได้ยินอยู่บ่อยเลยหมาปูนแก้ว อะไรเหล่ากูแหละกูกันนี่ เอาจะโดนที่ดินเหยียดผมชี้ก็ให้เปียกมึงอย่าทุกตัวเดี๋ยว กูได้โลเลยมาปูนแก้ว มาปูนแก้วอาย ให้พ่อเล่ไปข้างมันจ้ะ ปูนแก้วกูตามมึงนะ แต่ว่ามึงบวชไล่จ้านะกูตาม ในมึงบวชไล่จ้ามึงโร กำพระโรกำบาลีพุทธปาฏิมึงยกไอ้กูกวางตะก้อ พุทธปาฏิขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในมึงยกไอ้กูกวางตะก้อได้ พุทธปาฏิขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่า หนังกี้ใจรีไก่โจมาตาเทวะพลือ เทวะโตกหลิววัว กันหนังกี้ใจเล่ไก่โจมาตา โตกหลิววัวเลย มึงไม่รู้มึงอย่าตอบจำเป้าดิว่า เลยแปลว่าเพื่อความลับไม่มีในโลกครับอ๋อ ไอ้นู่นนัตติโลเกแล้วน่ะมาความลับไม่มีในโลกไม่ใช่หนังขี้ใจเล่ไก่โจมาตา กูกำบังเบลผู้โจนานแล้วไต ร้อยจริงบ้าบ้าปีปลวกจอก อันมาเยิ้มหน่อยอาย จะก็กัน จึงได้ไหนมึงนี่หลอกภูมิกูแหละ ตะก็กันพุทธปาชิตก็หวงพระธรรมาธรรมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าอัตตะแลอัตตะโดแลตะโดแปลว่าปรือโอ้ กูไม่อ่อนได้ยินหลาบุญแก้วปาชิตคำนี้ ก็แปลว่าปรือตนเป็นที่พึ่งของตนเอากันแล้วจีน อัตตะ ยิ้มกูจึง ก็ว่าอัตตะอีอัตตะโดนาโต ตนเป็นที่พึ่งของตนไม่ใช่อัตตะแลอีเขา เอากันแล้วแล้วปีปลวกจอก พอแล้วไปมึงอยากจะเล่นก็อย่า พอที่จะไปบอกนั่งเบิ้ลหลาพอที่ กูปิดกับปิดแต่กูใหญ่นั่งเบิ้ลโรหลานะ เจ้าและกู มาก็ลุยฉันมดนั่งโป้นั่งเป็ด ยันอยากกินตายในโป้นั่งโยก กันไล่คนแล้ว
เอาล่ะน้องจะจดจำไว้พี่ปูนแก้ว น้องจะมีรบเร้าตามแม่ชีอีกแล้ว
กับผมว่าจริงๆแล้วอย่าตาม
จ้า วันนี้น้องจะก้าวป่า น้องจะไปเก็บหาดอกไม้ เอามาประดับเจกัน วางไว้ที่หน้าองค์พระพุทธรูป พี่เปียกกับปูนแก้วนี่ไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้เผื่อแม่ชีมีอะไรจะเรียกใช้
เดี๋ยวจึงน้องไปคนเดียวในดงในป่าเป็นผู้หญิง
น้องไม่กลัวหรอกน้องมีไอ้นี้ไง หนูลาก่อนนะพี่เปียกพี่ปูนแก้วไม่จาน้องกลับหรอกบอกแม่ชีด้วยหนูลาแล้ว
อย่างมึงต้องคนกู น้องแจ้งจูนไปแล้วมึงต้องคนกูต้องทำงานแม่จี้จี้ตั้งกูไว้แล้ว ว่ามึงต้องคนกูต้อง ทำงาน อย่าให้ชาวบ้านต้องนินทาว่าได้ว่าด้วยเพียงแต่ปูนแก้วมาโยวัดเมจีกินข้าวชาวบ้านจะเปล่าๆอ่านไม่ทำไม่ได้ อันมึงกับกูต้องแบ่งหน้าที่กัน หน้าที่กูแม่จีตั้งไว้แล้วหน้าที่มึงงั้นหลางต่างเปล่า หน้าที่นี้กูทำเอง หลากต่างเปล่าแล้วกวาดหญ้าใหญ่มีกระตังใบหญ้าเทศใหม่ ในลานวัดอันหน้าที่อันกูทำเอง ซึ่งมึงหน้าที่กูกับแม่จีตั้งไว้แล้วว่ากินข้าวอิ่มแต่ตึงไปนอนเองราดเองม่อนใหญ่ลมปัดปลิว
ว่า
หน้าเจมึงอันนะ กินข้าวไว้เองเนี่ยจึงนอนเองจ้าเองม้อนใหญ่ลมปัดปลิว แม่เลี้ยงงานนักๆปะเนี่ยเปียกมึงทำได้เหรอน้อง แม่เลยมึงมีปัญหาพวกแก ถ้ามึงมีปัญหากูไปบอกแม่ที่ปัญหาเลยกูก็ไปเดี๋ยวเด็ก นานเลยพวกแก คำพูดแบบนี้กูใจตายโอ้ เฮ้ ได้แรงกันละออกใจออก กินข้าวก่อนนอนเล่นจ้าทุกคนอย่าลมปัดปลิว นี่นายพูน ทำไมเห็นเจ้าใจแล้วไม่ทำความเคารพ เราถามได้ยินไหมว่าทำไมเห็นเจ้าใจแล้วไม่ทำความเคารพ ได้ยินไหมบอก ไอ้มูกยาว ว่าใจเห็นบ่เราเลยไม่ยกมือไหว้ หรือไหว้ตกตบก่อนปลือโอ้ อันใจลาวดอนนี่ ดอนอโตดอนงอน แล้ววันตะเปือนดอนกินกันแหละกูเล่แล้วได้จริงก็ หน้าโบโบปนีเป้านี่ เล่เต็มสรุปนะ ไอ้เต็งมึงอย่าว่ากูใจดำนะตัวเดียวนะ ถ้าจำเป็นในนู่นหน่วยตกตบตกจัดแต่กูมาช่วยแม่น แต่ถ้านางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเปือนหน้าเรื่องกูรบเทศ แต่ถ้าเรื่องเปือนตบเปือนจัดกูมาช่วยไหมกูก็ไม่ สู้หนังเจ๊เจ๊ได้จริง กระโปงปืนนี้กูแบกน้ำหนักรถ ได้ยินไหมมาว่าใจเห็นบ่เราเลยไม่ยกมือไหว้ หรือว่าไงต้องตบคนปื้อ รอไหมบ่เราคือใคร นี่คือผู้หญิงใหญ่ ว้า จานเลยเว้ย ผู้หญิงใหญ่ไปตรงไหนจะไม่มีใครยกมือไหว้แล้วคนนั้นกลอรายและ ผู้หญิงใหญ่มักจะลากมือมาตบจะละ นี่บอกไอ้โรนะ ผมจานผู้หญิงใหญ่นี่เว้ย มึงเคยตบเคยมั่งเลยไปโตผู้หญิงใหญ่นี่ไม่เล่าก้าวบ่ รู้แต่ว่ามันเนี่ยเปื่อนตบบนทุกงาน อย่าให้ตกกันเฉยเฉยจะตก เต่าแต่กูนี่รู้หนังเลย ผู้หญิงใหญ่เลยตัว พอเจ้าคนนี้ก็ไอ้ ปีล่วงนูแกโตขึ้นกัน แต่กูเล่เล่ไปจริงไอ้หลังปนันคำว่ากลัวคนมาติดไอ้ตัวนั้น และไอ้หลังปนันเอาแต่จริงถ้า ตบเคยหลดตบนัดอ่ะ ตบนัดอ่ะ ถ้าจัดเคยหลดจัดตายอ่ะจัดตายอ่ะไอ้เจ้ากับเจ้าใจปุ๋ยใจก็ไม่ใช่อ่ะ หยอดเอี้ยวลงแล้วล่ะไอ้ตัว ผมมึงเล่น เจ้ยเจ้ยจะนี่
เราถามว่าได้ยินไหมเห็นเจ้าใจหรือไม่ทำความเคารพ
นี่มึงไอ้สุริยาเด็กบ้านนอกใช่ไหม วันก่อนกูพามึงขึ้นเฝ้าองค์ชายตามรับสั่ง วันนี้มึงกลับ มาถึงที่นี่มึงคิดว่ามึงหน้าตาเหมือนองค์ชายสีกับเมื่อน่ะเล่งป่าช้ากลางมาเลยนะ ทำที่ทำใจก้าวในเมืองแอบอ้างว่าเป็นองค์ชายนี่มึงทำแบบนี้รู้ไหมหมิ่นพระบรมเดชานุภาพทำให้พระเกียรติขององค์ชายต้องเสื่อมเสียเกียรติยศ นี่ตากูเอาเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลหม่อมพ่อหม่อมแม่ไอ้สุริยานะมึงร่าง นะ แล้วบางทีหัวหลุดแต่กูจะบอก ไอ้มึงโรเสียกันเดี๋ยวนี้พระเจ้าฟ้าชายสุริยาหม่อมพ่อหม่อมแม่ต้องไปศึกษาวิชากับพระฤาษี ไม่โรยสำเร็จวิชากลับต่อได้เนาะ
ตายแล้วเรา เที่ยวทะเลถลายลืมสัญญาที่ให้ไว้กับเสด็จพ่อหรือเสด็จแม่ จนกระทั่งว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ส่งนายสุริยาลูกชายของยายมีนั่น ไปศึกษาวิชาความรู้กับท่านดาบสแทนเราเสร็จแล้วตัวนี้ตายแล้ว นี่ถ้าหากว่าเราย้อนกลับเข้าสู่พระบรมราชวังเราไปในสภาพนี้ ถ้าหากเสด็จพ่อท่าน พูดจาเด็จพ่อทรงเชื่อก็ดีไปถ้าหากว่าเด็จพ่อเด็จแม่ไม่ทรงเชื่อแน่นอนที่สุดเราติดคุก และก็ถูกประณามว่าเป็นคนห่อด้วย ไม่เข้าไปแล้วในพระบรมราชวังรู้อย่างนี้ติดตามหานายสุริยาพบเสียก่อน และจะขอเครื่องทรงจากเขากลับ คุณ ผมเปลี่ยนใจแล้วไม่เข้าไปแล้วในราชวัง อันพวกคุณทั้งสามคนถามมา
เจ็ดเรื่องไอ้สุริยาเดียว ด้านนี้แล้วผู้หญิงใหญ่ เบ่งขึ้นมาแล้วสักทีก่อน เบ่งขึ้นมาที เปลวเปลวเปลวกว่าป้ามันก็มาเอาจีนเดี๋ยวใช่นะ เราก็ตรวจเด่นเนื้อกลางลังนงเด่นร่องคนหนังเป็นระเบียบเรียบร้อยหนังเป็นผู้ลักผู้ใหญ่หนังหน้าไหว แต่ไอ้เปรตนี้ละเอายังไม่ใช่ที เราผู้หญิงใหญ่ไปตรงไหนไม่เคยยกมือไหว้ผู้หญิงใหญ่หลักมือหลักมือมาตบในหลักมือกูไปที่จะไอ้ผู้หญิงใหญ่อะไอ้มาหยัดแม่อะ จานนะ เอ็มใหญ่กันมันนกูดว่าลุงจะว่า ก็เพื่อนด่ากู
เราก็โตได้เดินต้องคนกลางหลังเราเกรงใจกับรู้ไม่ใจไม่เกรงใจไม่เตะเกรงใจเราใจเราเอาตลอด นี่เรากำเมื่อนะลงทำไมใจมาเองเราตีตุ่มแต่นานแล้วฮะ แล้วเดี๋ยวมันพูดอ่ะ คนเราเปื่อนกุ้งจังปีช่วยปกป้องกันหรือเจ้าแรง ชาติอุบาทไอ้เปรต วันนี้มึงกับกูพบกันแล้วไอ้เน่า ว่าป้าควัดกันได้ไหนเกลียดทักเงื่อตรงนี้เจ้าเดียวใจ เราก็เที่ยวมาเม็ดเจ็ดยานดามไม่พบกับคนจริงพบกับวันนี้ว่าป้ามีได้มีกัน ไม่ต้องอาวุธเอากันด้วยพละกำลังเจ้าเดียวใจ ก้าวมาไอ้เน่า เด่นร่องคนฉันก็ตรวจกัน ไอ้เปรตนี้ก้าวมา พบกันแล้วท่านผู้ชม มวยคู่เอกของรายการยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ระหว่างนักมวยฝ่ายน้ำเงิน ที่กำลังเข้าขึ้นสู่เวทีเรียบร้อยแล้ว เขาผู้นั้นคือชมปูนชมพลัง แอน โอ้ มันนักใจเดี๋ยวนี้กัน พบกับนักมวยฝ่ายแดง ที่กำลังโอ้เออยู่ข้างเวที จะขึ้นดีแลไม่ขึ้นดีแล ตอนนี้หมังเบ๋เต็มตีแล้ว เขาผู้นั้นคือหนูนุ้ยหนูอุบาทแอน ไม่เคยมีที่แล้วไอ้โกดรกหนักมวย เดี๋ยวโต๊ะหนักมวยเต็งไต่ห้องกลางเวที เนี่ยต่อเดียวนี่เป็นรอบแรกกับเป็นเป็ด เปื่อนกับเปื่อนเลยไปตาทำให้กูเกลียด ทำไมไอ้ตัวว่าป้า เจียบเรือกับมัดทิศ ไปดีวะไม่ได้แตก หนังตีตัวต่ำปี้เลย เจ๊ไงตัว ไปแล้วเจ้ากูกันหยุดไปไหนมึงเหยียดผม ไอ้ผู้หญิงใหญ่ เหยียดผม วัดกับกูก่อนไอ้ผู้หญิงใหญ่ไอ้ผู้หญิงใหญ่โอ้ย โอ้ยเจ๊งตัวไอ้ผู้หญิงใหญ่ เหยียดผมแบงหลกแบงโอ้ยโอ้ยเจ๊งตัว แบงหลกแบง แบงโอ้ยเจ๊งแบงหลกแบง แบงมา แบงโอ้ แบง กับกูนั่น ไอ้ผู้หญิงใหญ่ เรือผู้หญิงใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาที่ จัดเปรตไอ้บาทหลวงไม่กล้ามากกันแล้ว ปากันเปลวเปลวเปลวเริ่มแล้วกูเจียดโคนะตาวัน ไม่ได้กินดีกับกูกุมตรอมมัน ไม่ได้ แต่ว่าเจียดคอไอ้เปรตนี่ก็มันเจียด ก็เจียดนอกจะไปเปรตก็มันบาปเวียนเพราะคนบ้าคนมันเจียดได้ เบือก็ตามหน้าเจียดตุ่มได้จริงนะพี่ก็ไม่ได้กูปด เบือปด ไอ้ตัวมาเลยตัวผู้หญิงย่อย โอ้ โต มึงยิงมา ผู้หญิงย่อยตังอยู่แล้ว โต อันไปลาววัด รับเลขผู้หญิงย่อยลง บ้านกันเลยมึงกันนี่ หน่อย
ครับ
อ๋อ แรงดีขึ้นกันก็ต้องตอบต้องทีบกับมัน
โอ้ย เรือห้ามได้ ให้ได้เจ็บไปนี่สักทีแม่พ่อ โอ้
ยเจ็บเลย ผู้หญิงย่อยไม่ใช่ เบ่งนัก อะไรก็ดอนนะวะนอดอโทดอน อันตัวได้ดอนลาวะ
ชาวนาปิดเทอมเลยแหละ
เบ่งบ่ปิดเติมเหยียดผมเหยียด
โอ้ย เทง โทรมาไม่
ดูไอ้ตัวผู้หญิงย่อยตามอยู่ลูก เนี่ยมันอยู่เด้
มึงถ้ามาเลยกันว่าท่อปกมันมองมามังไม่
ไอ้ตัวผู้หญิงย่อยตามมันมองนะ บอกแต่ว่ากูพก แต่ว่ากูไม่อายกับมันนะ กลุกมันมองไอ้โบยดอนนะกูไหวกลุกไอ้ยี่มาดีว่า ไอ้ตัวว่ามันป้าแล้วมันมองแต่ว่ามันไม่กลุกไอ้ กลุกมันมองไอ้โบดอนไอ้โบตกที่มันไหวกลุกยี่มาดีว่ามันว่า
ตามใช่มันเนี่ย เวนกูนี่ เตง
ไร
มึง ช่วยยก
พี่กับน้องเลยนายกน่ะช่วยกัน
ไม่ใช่ ว่ายุ่ง
ยุ่งก็เปอ
ช่วยยุ่งกูไอ้ยกขึ้น
ออกมา มึงโดนมึงผู้หญิงย่อย เพื่อนจัดตังมาเลยยกขึ้นเอาเองเถิดกูกี่การไปโตไปว่า ถ้าว่ามึง อีไปกับโบเรากันกับมึงกลันตามมานะ
พ่อป้าพ่อไปกัน
โอ้กูกี่กลาน เดี๋ยวโกลคนเรือโกลคนดอนโกลโบโตกตบโตกทีบนี่กูลาลา เดิน เราไม่ดีวะ ได้มากันก็ตามกูไปแล้ว
แม่ที่มันใจดำกันจ้ะ โอ้ยได้เจ็บปนี้แม่ ปอ หนังก็ไม่ได้ มันที่ปอบมือวางมือเลยปุ่นนู้ที่กูกันนี้ เพื่อนกับเวลาเราไล่หักลงปานนี้แล้วมันไม่ช่วยเยอะช่วยป้าช่วยกรอกันเลย ไอ้ไรกูเว้นกูปานนี้ไม่เอ้ย ลาบแล้วเลยกูว่าเป็นเพื่อนตั้งแต่
ดูดูไอ้โต้ดูดูดู โบเบงดูดูคลานมามันมาโผล่กักมาดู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 
มาแต่จะกะวังกองตอน